อันนี้คือบรรยากาศรอบนอก ตรงเซ็นทรัลพาร์คนะคะ เราเข้าไปเดินในเซ็นทรัลพาร์คออกมาแล้ว นี่มาเดินข้างนอก ผู้คนที่นี่ก็ยังใช้ชีวิตปกตินะคะ ต้นไม้รอบๆเซ็นทรัลพาร์คนี่แบบ มีแต่ต้นใหญ่ๆ เดินตรงนี้ นี่จะไม่ร้อนเลยนะมี เดินใต้ต้นไม้ ร่มรื่น ต้นไม้ใหญ่รอบๆตลอดเลย
Most expensive real estate state in the
รอบๆทำไอเซ็นทรัลพาร์คนี่ก็จะเป็น อพาร์ตเมนต์อยู่รอบๆนะคะ
See, look at the doormen. They're dressed. See how they're dressed, the doormen?
อันนี้อพาร์ตเมนต์นะคะเดี๋ยวก่อน รถเมล์วิ่งผ่าน <laughs> ห้ามโอ้ยรถเมล์มาจอดหน้าป้ายพอดีเลย
The apartments will cost you millions of dollars, millions of dollars.
เดี๋ยวจะให้ดูอพาร์ตเมนต์ตรงแถวเซ็นทรัลพาร์ค นี่เป็นอพาร์ตเมนต์นะคะ อพาร์ตเมนต์ตรงนี้นี่ ราคานี่ไม่ต้องพูดถึงค่ะ รอบอพาร์ตเมนต์นี่ ไอ้รอบเซ็นทรัลพาร์คนี่มีแต่อพาร์ตเมนต์เลย อยู่อพาร์ตเมนต์แถวนี้ก็ได้วิวเซ็นทรัลพาร์คทุกวัน อยู่ใกล้อากาศบริสุทธิ์ ใจกลางเมือง ติด park ได้รับอากาศบริสุทธิ์ทุกวัน รอบนี้มีเป็นอพาร์ตเมนต์ทั้งนั้นเลย อพาร์ตเมนต์ตรงนี้ต้อง ราคาใครอยากรู้ก็ไป Google ดูเอาได้นะคะ <laughs> ไม่ต้องพูดถึงเรื่องราคา บอกว่าแพง มากมาก ดูสิ มี อากาศดี เดินเล่นทั้งวันก็ไม่เหนื่อย เพราะว่า มันไม่ร้อน เดินใต้ต้นไม้ มาที่เซ็นทรัลพาร์คนี่หลายรอบแล้ว แต่ว่า เดินไม่ถึงตรง lake สักที มันใหญ่มาก มาทีไรก็เดินได้แบบว่า ยังไม่ถึงครึ่งเลย และตรงนี้ก็เป็นอนุสาวรีย์ของ ทหาร ที่รบ ในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะคะ โอเค เป็นรถขายน้ำผลไม้ปั่น กับขายฮอทดอก
I think I'll do that too.
จากมุมนี้เห็นตึก ตึกตรงนู้นสวยมากเลย เดี๋ยวซูมดูใกล้ๆ มีผู้คนมาเดินเล่น
Cheese.
ที่เซ็นทรัลพาร์คนี่ก็ดูคึกคักนะคะ มีคนมาเดินเล่นนี่เลย เยอะ ก็ยังไม่เงียบเหงามาก นกพิราบ ยังมีคน มาเดินเล่น มาเดินออกกำลังกาย มานั่งเล่น ดูตึกตรงนู้น สวยมากเลย โอเค งั้นเราก็จบวิดีโอตรงเซ็นทรัลพาร์คด้วย นกพีเจียนสองตัวนี้นะคะ เอานกพิราบ <laughs> โอเค แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ